สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้มาใช้ชีวิตอยู่ในป่านะคะ <laughs> ในทุ่งนาใกล้ๆทุ่งนานะคะ แล้วเราจะมา หาปลานะคะทุกคน แต่ตอนนี้เรามากับตะกล้องเนาะ แล้วก็กับหลานหนึ่งคนนะคะ ตอนนี้น้ำดูสิ น้ำแบบ ใสเปี้ย เราจะมาหาปลาดูนะคะ ว่าจะมีปลาไหม จริงๆเขาก็มาแบบ มาหากันนะคะ แต่ตอนนี้เราก็จะมาหาดูว่าจะได้ปลาเล็กปลาใหญ่กุ้งอะไรต่างๆนะคะ ได้อะไรจับอันนั้นนะคะ ตอนนี้ก็ เรามีอะไรมากินนิดๆหน่อยๆก่อน <laughs> ทำงาน <laughs> ปิ้งย่างส้มตำนิดๆหน่อยๆนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ ที่นี่ก็จะเป็น เหมือนป่าแบบเนี้ย ก็จะเขามาเอาพื้นเอาโหลเอาไม้อะไรต่างๆนะคะ ตอนนี้เราก็ มา ดูปลาว่าเราจะได้ สักกี่หมื่นตัว <laughs> กี่หมื่นตัวนะคะ โอเค ไปกันเลยทุกคน คือทุกคนจะบอกว่าถ้าสมมติว่าเราจะมากินอะไรในป่าหรือว่าในที่แบบ คนไม่อยู่แบบนี้นะ เราก็ต้องแบบ ให้ แบบว่าให้เจ้าที่เจ้าที่เจ้าน้ำอะไรต่างๆนะคะ เราต้องแบบให้ก่อนกินนะคะ แต่ตอนนี้เราจะมาเอา ปลาเอาปูเอ้ยเอาปลาเอากุ้งอะไรต่างๆนะคะ จะได้ตัวอะไรบ้างคือแม่น้ำอ๋อน้ำคือแบบ เป็นสายน้ำที่แบบเขาทำทุ่งนาทุกคน ตอนนี้คือตากล้องเราลงอยู่นะ เดี๋ยวเราจะ เข้าไปดูกัน อะไรอ่ะ เฮ้ยปูน้อย อะไรก็มีนะ <laughs> เราเปลี่ยนที่แล้วนะคะ คือเรามาอีกที่หนึ่ง มีปลา นี่คือน้ำเล็ดนะคะ เขาจะเรียกว่าน้ำเล็ด
มันขำ
หัวขำ น้ำเล็ด แต่มันไม่ค่อยลึกเหมือนเมื่อกี้อ่ะ นี่คืออีกที่หนึ่งนะคะ ก็มันไม่ค่อยลึกแบบเท่านี้เอง ก็เลยมาเอาปลา แล้วเราจะไปทำอะไรนะคะ เราก็จะไป ทำเหมือน จ๊อกใส่ไข่นะคะ แต่ตอนนี้เราหาดูก่อนว่าจะ ได้เยอะไหม คือเราได้แค่นิดเดียว อันนี้ไปเปลี่ยนตากล้องก่อนนะคะ คงจะเมื่อย คือเราใช้ชีวิตอยู่ ในป่าแบบนี้เนาะ ในแบบหาปูหาปลาอะไรต่างๆนะคะ แบบคนอื่นนี่คือถ้าเขาอยู่บนดอยแบบนี้เขาหาปูหาปลาตามน้ำแบบนี้นี่คือใช้ ชีวิตอยู่ไปวันๆนะคะ แต่เราลองมาใช้ชีวิตแบบนี้ดูนะคะว่า ถ้าวันนี้เราไม่กินข้าวมาเราจะได้ปลากี่ตัวแล้วจะใช้ชีวิตอยู่ได้ไหม <laughs> จริงๆเราก็กินแล้ว นะคะ เป้ง ตัวด้วยทุกคน จะบอกว่าภูมิใจมากนะคะ วันนี้เราได้ไปหาปลาหาปูหาอะไรต่างๆนะคะ ได้อะไรหลายอย่างเลยนะคะได้ประสบการณ์ <laughs> ประสบการณ์ที่จะไปหาต่อ <laughs> นี่ค่ะทุกคน <laughs> ได้เยอะไหม จะทำเมนูอะไรนะคะ ไปดูด้วยกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็ได้แค่นี้แต่ทำเมนูได้นะคะทุกคน นี่ ทำเมนูได้ค่ะ ไปค่ะ ไปดูกัน คือเราได้น้อยเราก็กินน้อยนะคะ คือเราได้แค่นี้เราก็กินเท่านี้เนาะ ไม่เป็นไรค่ะคือแบบ คือภูมิใจมากอะทุกคน <laughs> ได้เท่านี้ อันนี้ ครั้ง ใส่เขานะ ผมไหมน่ะ จีกอะไรกัน
อืม
กำกระตังอะไรกัน ก่อนนะ
น้ำมัน
เขา กำนะ แต่ไม่ได้กำกระตังก็ได้
น้ำมันตังอะไรเนี่ย
ฮะมาเอากระตังเลย
น้ำมัน
เอากระตังเลยเนาะ
เล่นตัง เป็นดีนะตังมัน
อู้ตังก็เร็วอีกเนี่ย
เอาคือน้ำมันใส่ตังน้ำมัน เจียว
นู้ของเขามาใส่น้ำกัดเนี่ยตา
ใส่
ที่ดีใส่เยอะพาเนี่ยเหมือนตาที่เยอะเห็นซ้ำจอด
แค่นั้นก็ได้ เอาก็ได้ ตังมันนึงก็ได้ ไอ้เดี๋ยวตังมันนึงก็ไอ้ก็เฮ็ดนี่ก็ได้ มันน้ำสุก
มันใหญ่
ใส่มาใส่เล็กอันนั้น
ใหญ่เกิน
ก็เอาเล็กใส่อะ
คือแบบที่บนบ้านคือไม่ใช้แบบนี้ไงก็เลย มันใหญ่ อันเล็กเล็กตะขาเล็กอันสีเตียง ไหนก้ามมะ ตะขาเล็กอันสามเหลี่ยมนะ สามเหลี่ยมที่ดีนะ
ตัดมันนั่น
ออนฟันไหมอ๋อ
มือตำเหรอ
ใช่อ่ะ ของพระเจ้ามันใหญ่ไง
เดี๋ยวพวกกระสืออาหารนั้นนะไม่ใช่มันกระสือให้
มันใหญ่เกินทุกคนก็เลย ต้องมีเหล็กช่วย <laughs> คือเราจะข้าวจะมี หุงข้าวเองนะคะก็เลยอยากกินข้าวเหนียวนะคะ ดูสิทุกคน สุกแล้ว
อืม ชอบคนนี้วัน
อันเขานี่ก็ซอกอ่ะ
เอ๊ะเขานั่นเอาออกไปตีไม่ได้
อันนี้เอาออกอีกนะ ทำไรวะ
เฮ้ยไปนี่ไป อืม
มีตั้งข้างๆชุกเออมันตีเนื้อนี่อีกหน่อยแค่เหอะ
ใช่เอาซักก็จะได้หวานไม่ก็ซักมาซ้ำมัน
ข้าวมันอ้วนๆไอ้ได้เอาข้าวมันมาเนี่ย
เขาเลยมันเป็นอะไรเดียวกันนั้น
<laughs> ตานนี้มันติ๊กเจือนอ่ะ
นี่ตาทั้งตัน
อันนี้อ่ะ อันอีช่างก็มาป้องเนี่ย น้ำน่ะ
อืม
น้ำเด้อ
มันทั้ง
น้ำเด้อเอง
ก็มันก็ลากยางมากนะ แต่ทีนี้เป็นเงิน ความเกี่ยวเขาก็แอนโอนเนี่ย
โอ้ใช่
แต่ว่าเป็นใจเขาเนี่ยนะ คุณเอาปลาช่วงไหน ช่วงไหน
กินกีบอันนั้นเนาะ
ไป ถ่ายมือนะ
ฮะ
ไปกับเดินถ่ายมือเรียงเข้ามันกันเนี่ย
เรียกนี้เห็นไหม
เรื่องซื้อก็เฮ็ดกินเนี่ย
เป็นเฮ็ดกินให้ไหนเฮ็ดไปทางใช่
อย่าง อย่างนี้มาใจลูกฟอง
ทุกคนตอนนี้ก็เราเมนูเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเสร็จตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะคะไข่อันนี้เลย นะคะ ก็จะเป็น ที่เราหามาปลาตัวใหญ่ๆของเรานั่นเอง <laughs> นี่คือก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะคะทุกคน นี่คือปลา เผาปลาจี่นะคะ โอเคเราจะ ลองชิมของเราดูนะคะ แป๊บนึง คือตอนนี้ก็ อังกินก่อน อร่อยเนาะอันนี้คือ อันนี้เขาเรียกว่าอีเนล หน้าตาเป็นแบบนี้ อร่อยเนี่ย
กินที่กินที่กินที่เขาอ่ะ
นี่ปลานี่คือ ไปซื้อมานะ ปลานี่คือปลา จี่
มดมด
อร่อยมากินด้วยกันค่ะ ตอนนี้เรากินกับ ตะกล้องนะคะกินนะ คือคุณพ่อคุณแม่กินแล้วนะคะกินตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ ก็เลยตอนนี้ก็รอพี่ชายอาบน้ำ อันนี้กิน อุ้ยข้าวเอาออกทั้งสองอันกำกัดเนี่ย อุ่นๆข้าวอุ่นๆนะ บ๊ายบายเจอกันที่หน้าทุกคนสวัสดีค่ะ